สวัสดีครับน้องๆ ก่อนอื่นเลยพี่ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ พี่ชื่อพี่มาร์ท เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกี คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชา เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลต่อเนื่อง ระดับปริญญาตรีปี 4 ครับ ซึ่งวันนี้พี่จะมาแนะนำน้องๆ ให้รู้จักเกี่ยวกับสาขาวิชา เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลกันนะครับ คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ เปิดการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปริญญาตรี และปริญญาโท โดยทางสาขาวิชา ระบบสารสนเทศและคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เปิดสอนด้วยกัน 4 ระดับครับ ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ทางสาขาวิชาของเราเปิดสอนหลักสูตรของสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ทางสาขาวิชาของเราเปิดสอนหลักสูตรของสาขาวิชา เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล เพื่อที่จะสามารถนำไปประกอบอาชีพ หรือศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นไปอีกได้ครับ ในส่วนของระดับปริญญาตรี สาขาเราก็มีหลักสูตรเปิดสอนด้วยกัน 2 สาขา คือสาขาวิชาระบบสารสนเทศ และนวัตกรรมดิจิทัล กับสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ในส่วนของระดับปริญญาโท สาขาเราก็มีหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตเปิดสอนเช่นกันครับ ซึ่งวันนี้นะครับพี่จะมาแนะนำสาขาวิชา เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ซึ่งเป็นสาขาที่เพิ่งมีมาใหม่ ของทางมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เอาล่ะครับ เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆ เข้าไปสู่โลกอินเทอร์เน็ต เพื่อที่น้องๆ นะครับ จะได้ไปทำความรู้จักกับสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลกันมากยิ่งขึ้น เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปกันเลยครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่โลกของอินเทอร์เน็ตกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ พี่ขอแนะนำพี่เฟย์ซึ่งจะเป็นคนมาช่วยพี่แนะนำสาขาวิชา เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลให้กับน้องๆอีกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่เฟย์นะคะ วันนี้พี่จะมาช่วยพี่มาร์ทแนะนำให้น้องๆได้รู้จักกับสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลยิ่งขึ้น
หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชา เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล วงเล็บต่อเนื่อง เป็นหลักสูตรใหม่ที่มีเพิ่มเข้ามาในคณะบริหารธุรกิจ และเทคโนโลยีสารสนเทศของทางมหาลัยเรา ซึ่งสาขานี้จะมีเปิดสอนตั้งแต่ระดับปวส และจะมาเรียนต่อในระดับปริญญาตรี ดังนั้นสาขาวิชานี้จึงมีคำว่าต่อเนื่องตามท้ายครับ
ซึ่งหลักสูตรใหม่ของเรานะคะ เมื่อน้องๆศึกษาจบ ใบปริญญาที่น้องๆจะได้รับ จะเป็นใบปริญญาของวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะคะ
และหน่วยกิตของหลักสูตรใหม่ที่น้องๆจะต้องเรียน จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 76 หน่วยกิตครับ ซึ่งหลักสูตรของเราจะมุ่งเน้นไปที่การปฏิบัติ เพื่อที่ตัวของผู้ศึกษาจะได้คุ้นเคยกับการปฏิบัติงานจริง เพื่อนำไปต่อยอดในสายอาชีพที่รองรับครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ พี่เฟย์จะพาน้องๆไปดูว่ามีที่ไหนนะครับ ที่เปิดสอนสาขานี้กันบ้าง
พี่จะมาบอกน้องๆให้ได้รู้กันนะคะ ว่าสถานที่ที่มีการเปิดการเรียนการสอนในหลักสูตรของสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลต่อเนื่องมีที่ไหนบ้าง 1. ศูนย์วาสุกี สถานที่ศึกษาตั้งอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 2. ศูนย์นนทบุรี สถานที่ศึกษาตั้งอยู่ในจังหวัดนนทบุรี 3. ศูนย์สุพรรณบุรี สถานที่ศึกษาตั้งอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรี มีทั้งหมด 3 ศูนย์นะคะ วันนี้พี่จะมาบอกน้องๆให้รู้จักเกี่ยวกับปรัชญาและวัตถุประสงค์ของสาขาวิชานี้กันนะคะ มุ่งผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติการที่มีความรู้ด้านเทคโนโลยี และเข้าใจพื้นฐานในการเป็นผู้ประกอบการ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนานวัตกรรมดิจิทัลได้ตามความเหมาะสม วัตถุประสงค์ 1. เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถ มีทักษะทางปัญญาในการศึกษาค้นคว้า 2. เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีทักษะในการปฏิบัติงานด้านเทคโนโลยี 3. เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีคุณธรรมจริยธรรม และต่อไปนะคะ พี่จะพาน้องๆไปทำความรู้จักเกี่ยวกับระบบการศึกษาของสาขาวิชานี้กันค่ะ ระบบการศึกษาใช้ระบบทวิภาค 1 ปีเรียน 2 ภาคการศึกษา มีภาคฤดูร้อน 8 สัปดาห์ คุณสมบัติของผู้เข้าศึกษา 1. สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล และต่อไปพี่มาร์จะพาน้องๆไปรู้จักเกี่ยวกับ 5 สายอาชีพที่รองรับของสาขาวิชานี้กันนะคะ
ในส่วนต่อไปนะครับ พี่จะพาน้องๆ ไปทำความรู้จักเกี่ยวกับ 5 อาชีพ ที่รองรับของสาขาวิชา เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลต่อเนื่อง ว่ามีสายงานไหนบ้าง ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปดูกันเลย นักบริหารจัดการนวัตกรรมด้านดิจิทัล คืออาชีพที่นำเทคโนโลยีดิจิทัลออนไลน์และนวัตกรรม มาใช้ในการทำงาน ทั้งด้านการติดต่อสื่อสาร การเก็บข้อมูล หรือการทำธุรกรรมทางการเงิน ที่จะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงาน ในแง่มุมของธุรกิจและอุตสาหกรรม ในส่วนของทักษะพื้นฐานที่ต้องมี 1. เครื่องมือและเทคโนโลยี หรือ Tools and Technology คือความสามารถในการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆ 2. การค้นหาและการใช้งาน หรือ Find and Use คือการวิเคราะห์ข้อมูลที่มีอยู่ทั่วไป 3. การให้ความรู้และการเรียนรู้ หรือ Teach and Learn คือการเรียนการสอนที่ผู้เรียนและผู้สอนจะต้องใช้เทคโนโลยีได้อย่างถูกต้อง 4. การสื่อสารและการร่วมมือ หรือ Communication and Collaborate คือการเรียนรู้ที่จะใช้เทคโนโลยี เพื่อทำให้การสื่อสารและการทำงาน สะดวกและมีประสิทธิภาพมากขึ้น 5. การสร้างสรรค์และนวัตกรรม หรือ Create and Innovate คือทักษะในการสร้างเนื้อหาดิจิทัล และควรมีทักษะทางด้านการเขียนโปรแกรม เพื่อสามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้ 6. การยืนยันตัวตนและสวัสดิการ หรือ Identity and Wellbeing คือทักษะในการปกป้องข้อมูลของตัวเอง นี่ก็คือ 6 ทักษะของนักบริหารจัดการนวัตกรรมด้านดิจิทัลนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูอาชีพต่อไปกันเลย นักพัฒนาระบบงานธุรกิจดิจิทัล คืออาชีพที่นำเทคโนโลยีหรือไอทีต่างๆ มาเป็นเครื่องมือในการดำเนินธุรกิจ ให้เหมาะสมตามกาลเวลา เพื่อตอบสนองกลุ่มผู้บริโภคได้แบบรวดเร็วทันใจ ทักษะพื้นฐานที่ควรจะมีของนักพัฒนาระบบงานธุรกิจดิจิทัล มีดังต่อไปนี้ 1. IT Automation คือทักษะการทำระบบกระบวนการทำงานให้เป็นไปได้อย่างอัตโนมัติ 2. AI and Machine Learning คือทักษะการพัฒนาและการใช้เครื่องมืออัลกอริทึมและเทคโนโลยีต่างๆ ที่เกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์หรือ AI 3. Proactive Security ทักษะการป้องกันอาชญากรรมทางไซเบอร์ 4. Cloud Technologies ทักษะการพัฒนา การติดตั้ง การใช้ระบบคลาวด์และความปลอดภัยของเทคโนโลยี 5. Quantum Computing ทักษะการสร้างและใช้ควอนตัมคอมพิวเตอร์และแอปพลิเคชัน ในการใช้ระบบประมวลผลจัดการข้อมูลมหาศาลได้ในเวลารวดเร็ว 6. Connected Technologies ทักษะเกี่ยวกับ Internet of Things และอุปกรณ์อื่น ๆ รวมถึงทักษะด้านโครงสร้างพื้นฐานทางโทรคมนาคม 7. Software Development Methodologies ทักษะวิธีการพัฒนาซอฟต์แวร์ให้มีประสิทธิภาพและปลอดภัย นี่ก็จะเป็น 7 ทักษะพื้นฐานที่ต้องมีของนักพัฒนาระบบงานธุรกิจดิจิทัล แล้วเดี๋ยวเราไปดูอาชีพต่อไปกันเลยครับ นักวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ คือนักวิเคราะห์ธุรกิจด้านไอทีหรือการวิเคราะห์ธุรกิจด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ จะเปรียบเสมือนนักแก้ปัญหาให้กับองค์กร ผ่านการวิเคราะห์ข้อมูล และเป็นสะพานเชื่อมระหว่างด้านธุรกิจและด้านเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน การที่นักวิเคราะห์ธุรกิจด้านไอทีจะนำพาธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้นั้น จะต้องเลือกใช้วิธีแก้ปัญหาผ่านทางเทคโนโลยีที่เหมาะสม มีประสิทธิภาพและมีความยั่งยืน ทักษะพื้นฐานที่ควรมีของนักวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ 1. ด้านคณิตศาสตร์ ตัวเลขและสถิติ 2. เข้าใจเรื่องฐานข้อมูล 3. เข้าใจเครื่องมือการตลาดดิจิทัล 4. ทักษะการสื่อสาร 5. ทักษะการแก้ปัญหา นี่นะครับก็จะเป็น 5 ทักษะพื้นฐานที่ควรมีของนักวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ แล้วเดี๋ยวเราไปดูอาชีพต่อไปกันเลยนะครับ ผู้ดูแลระบบสารสนเทศในองค์กร มีหน้าที่บริหารจัดการออกแบบระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ในองค์กร และดูแลรักษาความปลอดภัยของระบบ ตรวจสอบการใช้งานของระบบเครือข่ายพนักงาน ติดตั้งโปรแกรมและป้องกันผู้บุกรุก ทักษะพื้นฐานที่ควรมีของผู้ดูแลระบบสารสนเทศในองค์กร คือ 1. การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน คือการระบุลักษณะปัญหาที่มีความซับซ้อนและทบทวนข้อมูลเกี่ยวข้อง เพื่อประเมินทางเลือกต่างๆในการแก้ปัญหา 2. การระบุวิธีแก้ปัญหา คือการประเมินสาเหตุข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในการทำงาน และตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับข้อผิดพลาดนั้นๆ 3. การวิเคราะห์ระบบ คือการกำหนดวิธีทำงานของระบบและวิเคราะห์ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม นี่ก็จะเป็น 3 ทักษะที่จำเป็นของผู้ดูแลระบบสารสนเทศในองค์กรนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปดูอาชีพสุดท้ายกันเลยนะครับ นักการตลาดดิจิทัล อาชีพนักการตลาดดิจิทัล คือผู้ที่ทำหน้าที่สื่อสารเรื่องราวของแบรนด์ เช่น คุณสมบัติและจุดเด่นของสินค้า รีวิวความประทับใจลูกค้าผ่านทางดิจิทัลแพลตฟอร์ม and media ดังนี้ โซเชียลมีเดีย เช่น Facebook Instagram Twitter และ TikTok Line และ YouTube และทักษะพื้นฐานที่จำเป็นของนักการตลาดดิจิทัล มีดังต่อไปนี้ 1. การวิเคราะห์ข้อมูล 2. การตลาดและข้อมูลเชิงลึกของประสบการณ์ลูกค้า 3. ความปลอดภัยของข้อมูลลูกค้า และความเป็นส่วนตัวของการดูแลข้อมูล 4. การตลาดวิดีโอในโซเชียล 5. การตลาดดิจิทัลเพื่อสังคม 6. ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นรวมถึงสายงานอื่นๆ และสุดท้าย 7. การตลาดดิจิทัลแบบองค์รวม นี่นะครับก็จะเป็น 7 ทักษะพื้นฐานนะครับของนักการตลาดดิจิทัล ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความรู้เกี่ยวกับสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลต่อเนื่อง และสายงานทั้ง 5 สายงาน ที่รองรับเกี่ยวกับสาขาวิชานี้ สุดท้ายนี้พี่ขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาเข้าร่วมการแนะแนวสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลต่อเนื่อง ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกี ขอบคุณครับ